อื
อืม
มอ
อร่
ร่อย
อยพี่พาเพนอยากกินไอติมหลอดยุคโบราณเมื่อร้อยปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โหเพนเกิดทันหรือไงเป็นไอติมถุงได้ไหม
เออก็ได้ก็ได้
งั้นรออยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่ไปซื้ออุปกรณ์มาก่อน นี่รักไม่ทำให้กินนะเนี่ยร้อนร้อนก็ร้อน
พี่พายแดดร้อนลืมทากันแดดหรือเปล่า
แล้วทำไมไม่บอกพี่ตั้งแต่แรกอ่ะโหแดดเมืองไทยร้อนมากอ่ะนี่ออกไปแสบผิวเลยและกันแดดเขาดีมากเลยนะของเคียโนตเนี่ยเผื่อใครอยากจะไปลองใช้นะคะเนี่ยซึมไวมากพิกัดก็แถวบ้านเราเลยเซเว่นก็มีขาย เอาถือไว้เดี๋ยวพี่ไปซื้ออุปกรณ์มาก่อนอุปกรณ์พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ
อุ้ยน่ากินมาก
ยัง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  เอ้ย ขอโทษขอโทษน่าจะเยอะเกินไปเพนเหรอ
อืม
ทุกคนคิดว่าไอติมถุงเนี่ยจะแข็งหรือเปล่าแข็งกดหนึ่งไม่แข็งกดสอง
ระเบิดกดสามด้วย
ไม่ระเบิดหรอกเลย
เยอะเยอะไปปะ
อ๋อ ใส่ลงไป
อืมมันจะ
ที่เด็ดเกลือ
พี่พายมันเยอะไปปะ
ไม่เยอะหรอก
เย็นไหม
และเราก็จะเอาน้ำที่เรามัดเอาไว้ใส่ลงไปเลย
โอ้ย
เราก็จะทำวิธีที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆ อุ้ยกลายเป็นหิมะแล้วดู
อุ้ย น่ากินอ่ะโอ้
โอ น่ากินมากสีอะไร
น่ากินมาก อันนี้ก็ได้
โอเค ได้จัดไปค่ะโฟ อืม
อืม
อื
อืม
ม อร่อย อื
อืม
มอ
อร่อย
ร่อยสรุปการทดลองนะคะสำเร็จค่ะเย้เรามีไอติมกินแล้วทำเองได้ง่ายๆ
อืม
เป็นไงเพชรฝีมือพี่อร่อยปะ
อืมเอาอร่อยอร่อย